Dev Review.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวการส่ง Push Notification เข้าไปใน browser ด้วย JavaScript สร้างไฟล์ index dot html เพิ่มแท็กสคริปต์ลิงก์ไปที่ไฟล์ script dot js สร้างไฟล์ script dot js สร้าง button สำหรับส่ง Notification เปิด Live Server หน้าเว็บใช้งานได้แล้ว ใส่ defer attribute เพื่อให้สคริปต์ execute ในภายหลัง ที่ไฟล์ script dot js สร้างตัวแปร button ให้เกิดอีเวนต์เมื่อมีการคลิก ลองส่งข้อความ alert เข้าไป สคริปต์ทำงานได้แล้วนะคะ เรียกใช้ Notification A P I ก่อนจะส่ง Notification เราจะต้องขออนุญาต Permission จากผู้ใช้งาน Request Permission ซึ่งจะ return เป็น Promise ใช้ dot then ซึ่งจะให้ค่า permission กลับมา เราจะลอง alert ค่า permission ออกมาดู alert จะโชว์ค่า deny เนื่องจากผู้ใช้ได้ทำการบล็อก alert ไว้ เราจึงทำการเปิดอนุมัติให้ alert ทำงาน Alert จะแสดงค่า grant ออกมา แปลว่าผู้ใช้อนุมัติให้ alert ทำงานแล้ว ลบ alert ออก ถ้า permission มีค่าเป็น grant สร้าง notification object ขึ้นมา Notification จะขึ้นเตือนที่ด้านล่างขวาของหน้าเว็บ ใส่ข้อความเพิ่มเติมใน body ข้อความ Notification ที่เพิ่มเติมก็จะแสดงขึ้นมา การใส่โลโก้เข้าไปใน Notification โลโก้ของเราก็จะปรากฏขึ้นมาใน Notification จะเห็นว่าเราสามารถส่ง Push Notification ไปที่ browser ได้โดยตรง ทำให้สามารถแจ้งเตือนข้อมูลสำคัญของเว็บไซต์เราได้ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ